รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ออน ออน ตื่นเถอะแม่ พ่อลูกแล้วเด้ สวยแล้ว ออน ตื่นเถอะแม่มันสวยแล้วแม่ ไปโรงเรียนน้องถาแล้ว
โอ้ย อืม
ตื่น
โอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว
ออน แล้วไปเดี๋ยวนี้น้องถาไปโรงเรียนมันสวยแล้ว
โอ้ยแล้ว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 อืม เงินมา
อืมหกสิบบาทนี่ละ
โอ้ย เอาไปซื้อขี่ม้าเตี๋ยวมาร้อยหนึ่ง
เฮ้ยยาก <laughs>
อ้าว บ่ทันไปโรงเรียนบ่ล่ะ โอ้ยสวยป่านนี้เราสิไปทันอยู่บ่ลูกป้าน่ะไปแต่
โอ้ยหนูสิไปละจ
มันอันนี้นี่
เอื้อยคือนานมาแท้ละอ้อม สิมายามใดบุ
จักมันแหล้ว
ดึกแล้วนี่ เฮ้ย มาแต่ไส
มาแต่เฮ็ดรายงาน
คือมาดึกมาดื่นแท้
มันแล้วคำ
เบิ่งน้องดูนี่ ตื่นแต่เช้า มาโรงเรียนก็มาตามเวลาบ่คือเจ้าของ จักไปเล่นทางใดอยู่
เจ้าเป็นครูติเจ้าคือสิรู้ดีแท้
ก็น้องมันบอกว่าคือเลิกพร้อมกันอยู่เป็นหยังเจ้าของคือมาช้า
ก็ข้อยไปเฮ็ดรายงาน
รายงานอิหยังคือมาดึกแท้
เจ้าเป็นหยังนี่แม่
เวียกเรือนหยังก็บ่เฮ็ดจักอย่าง
แค่นี้ บัดน้องอะนะบ่เคยว่าให้มันจักเที่ยดอก
ก็มันเฮ็ดดีก็จั่งบ่ว่าให้มัน ตื่นเถอะแม่ ตื่นเถอะแม่มันสวยแล้วแม่
เป็นหยังคือหน้าบูดแต่เช้าแท้ เออเออเห็นตั้งแต่ย่างเข้ามาในห้องแล้ว
โอ้ แม่ล่ะจักจ่มอิหยังมีแต่จ่มจ่มจ่ม เออแจง แลงหม้องเก่าบ่เรา
อืม
เอาส้มมานำอยู่เด้อ เจอกันมื้อแลงเรา เบื่อแม่แหมสูจักอิหยังอยู่บ้านก็ปวดหัวปวดประสาทเอาแต่กูไปเปรียบเทียบกับน้องเว้ยจักมันดีอิหยังกะด้อกะเดี้ย
อ่านักเรียนวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการคำนวณนะอ้าวพนมพร เธอเข้าเรียนด้วยเหรอครูไม่เห็นเธอนานแล้วนะ ถ้าเธอขาดข้าวครูอีกครูจะให้มสเธอนะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะใช่แม่ของน้องออนไหมคะ
แม่นจ้า จ้า ผู้ปกครองน้องออน
คือพอดีว่าน้องไม่เข้าเรียนเลยค่ะ แล้วคุณครูจะให้ศูนย์และมสน้องนะคะ
เอ้า คือสิติดศูนย์ติด มศ ออนคือไปโรงเรียนคุมื้ออยู่ ออนมาสิถามน้องออนก่อน
ค่ะงั้นคุณแม่ฝากบอกน้องให้เข้าเรียนด้วยนะคะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่มีหยังกินแน่นี่
ย่างมานี่กันนะมาให้ถามแหน่
ทำหยัง
ครูคือโทรมาหา
โทรมาหาจัง
โทรมาหาว่าออนติดศูนย์ติดมศบ่มีสิทธิ์สอบบ่ผ่านบ่ไปโรงเรียน โดด
เอ้าบ่ได้โดดจักเที่ยเดะล่ะ
ครูคือโทรมาคะน่ะ
สิรู้นำครูติ
อย่ามาหาตั๋ว
เจ้าสิมาใส่ร้ายข้อยเฮ็ดหยังแม่
อย่ามาหาตั๋ว
บัดยามน้องน่ะเจ้าบ่เคยเว้าดอก
มันบ่เคยตั๋ว มันไปตลอด
ข้อยก็บ่ตั๋ว
ครูว่ามันเรียนดีตลอดเจ้าของหั้นนะ
เจ้านี่มักเปรียบเทียบใส่ข้อยกับน้องตลอดเลยเนาะ
ก็มันอีหลีนั่นล่ะ
ข้อยบ่อยากเป็นลูกเจ้าแล้ว แม่งเอ้ยฮัลโหลแจง เออ มึงว่างบ่ กูเบื่อว่ะ แม่กูก็จักอิหยัง มีแต่จ่ม อยู่เรือนปวดประสาท ที่เดิมเนาะ มื้อแลง เออ ช่วงนี้ขอไปอยู่นำจักสองสามมื้อแหน่เด้อ โอเค โอเค เดี๋ยวไปหา
แม่บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวพี่ออนเขาก็นั่นแล้วล่ะ แม่อย่าเสียใจเด้อ พี่ออนเขาก็กลับตัวแล้วล่ะ
ฮัลโหลแจง เออ มึง กูบ่ได้ไปนำสูแล้วเด้อ อืมอืมโอเค โอเค แม่
หึ
ออนขอโทษเด้อที่เคยเฮ็ดตัวบ่ดี อ้อมนำ เอ้ยขอโทษที่เคยเว้านำบ่ดี ต่อไปนี้ออนจะเป็นคนใหม่
ไปเราไปหากินข้าวอิหยังแซ่บแซ่บแม่เฮ็ดไว้ท่าแล้ว ไป
มีแกงหน่อไม้กับหมกฮวกที่ออนมักบ่
มีลูกก้อยขี้กะปอมก็มีแม่เฮ็ดลาบเทาพร้อม อันแนวลูกมัก
อุ๊ยอีหล่าอยากกินลาบ
มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ฮ้องไห้ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสีโตสูงใหญ่มือสำใบลานทรมานอีหลี ปากสำหูเข้มนอห้องให้ไผซอยกะบ่มีไซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจ ให้เจ้าคิดเบอร์